สำหรับคำว่า result นะคะ นี่ ตัวนี้เป็นคำนามนะคะ แปลว่าผลลัพธ์นะคะ กรณีเราใช้เป็นกริยาค่ะ เราก็สามารถที่จะใช้เป็น result in ก็ได้ result in นะคะ นี่เห็นไหมตัวนี้ที่พี่นุ้ยต้องการจะเน้นคือตัวของบุพบทนะคะ ว่า result in เนี่ยนะคะ มันจะแปลว่าส่งผลก็คือมันจะบวกกับผลประมาณนี้นะคะทุกคน ในขณะที่ result from เนี่ย มันแปลว่า from นี่คือจากนะคะ มันจะบวกสาเหตุ ได้อยู่นะคะทุกคนเรามาดูสมมุติว่า A เนี่ยเป็นสาเหตุนะคะ เป็นคำนามที่เป็นสาเหตุและ B เป็นผลเนี่ย เราก็จะพูดได้ว่า A results กรณี A เป็นคำนามที่เป็นเอกพจน์นะคะ พี่นุ้ยเติม s เข้าไปค่ะ A results in B นะคะ ประมาณนี้นะคะ B ก็จะเป็นคำนามที่เป็นผลนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรากลับประโยคค่ะ B ก็จะเป็นอะไร B result นี่ตรงนี้ from A นะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยน้องๆลองคิดว่า เอ๊ะ มีเรื่องอะไรที่มันแบบเป็นเหตุเป็นผลบ้างนะคะ ยกตัวอย่างว่าการใช้รถนะคะ การใช้รถเนี่ยนำไปสู่อะไรดี นำไปสู่มลพิษ ประมาณนี้นะคะ พี่นุ้ยก็จะแต่งประโยคว่าอะไร พี่นุ้ยก็จะแต่งประโยคว่า car use นะคะ นี่คือการใช้รถนะคะ พี่นุ้ยใช้คำว่า use เป็นคำนาม เอา car มาเป็นส่วนขยายนะคะ ก็ได้เป็น car use results in pollution นะคะ results in pollution นี่ประมาณนี้นะคะ และถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนเป็น result from เราก็จะได้เป็น pollution results from car use นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนใหม่ให้ดูนะ Pollution results from car use อย่างนี้นะคะทุกคนนะสิ่งที่ต้องการจะเน้นค่ะก็คืออยากจะเน้นในเรื่องของตัวบุพบทตรงนี้นะคะว่าเฮ้ยเวลาใช้เนี่ยนะคะคือเวลาเราดูศัพท์เนี่ยบางครั้งน้องๆหลายๆคนจำแค่ในเรื่องของความหมายแต่ทำไมแต่ว่าเราไม่ได้ดูว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเวลามันลงประโยคเนี่ยมันต้องมีตัวประกอบนี่คือตัวประกอบของมันแล้วก็สอบมักจะจี้ถามเรื่องประมาณนี้นะคะและ ขอต่ออีกสักนิดนึงนะคะ นั่นก็คือการใช้คำว่า result เนี่ย result มันยังไปประกอบกับอื่นๆได้ด้วย เช่น as a result นะคะ อันนี้มีความหมายว่าอะไร therefore ค่ะ ดังนั้นนะคะตระกูล so ตระกูล so ดังนั้นนะคะ therefore ก็จะมีกลุ่มเพื่อนของมันนะคะ ที่เป็น synonym กันนั่นก็คือ thus hence นะคะ ตัวนี้แปลว่าดังนั้นนะคะทุกคน อันนี้คือเกร็ดความรู้เพิ่มเติมนะ แต่ทีนี้เนี่ยเราก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือ as a result of นะคะ ตัวนี้แปลว่าเป็นผลของเนาะ มันก็จะเท่ากับ because of นะคะ และ due to และ owing to ค่ะ นะคะอ่ะ เอาตัวอย่างประโยคกันสักนิดไหม พี่นุ้ยก็จะบอกว่า เออ ฉันขี้เกียจนะคะI am lazy นี่คือตัวอย่างประโยคนะคะ I am lazy ฉันขี้เกียจ แล้วไง ดังนั้นฉันก็เลยทำไมคะเราก็ต้องพยายามคิดให้มันเป็นเหตุเป็นผลนิดนึง ฉันขี้เกียจแล้วผลลัพธ์มันจะดีได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ คือต้องเข้าใจว่าถ้าสาเหตุมันไม่ดีอ่ะ ผลลัพธ์มันก็ต้องเป็นไปตามกฎแห่งกรรมอะไรประมาณนั้น ก็ต้อง as a result I fail the exam ก็คือแบบเอ้ยสอบตกประจำเลยประมาณนี้นะคะ I fail the exam นะคะ นี่อย่างนี้เลยนะคะ I am lazy as a result I failed the exam นี่ก็คือแบบดังนั้นบอกผลนะคะ และถ้าเกิดว่าพี่นุ้ยใช้ as a result of ล่ะนะคะ พี่นุ้ยก็อาจจะพูดประมาณนี้ว่ามันเป็นแบบเพราะว่าเนาะ พี่นุ้ยก็จะบอกว่า I failed the exam ฉันน่ะสอบตกนะคะ เพราะอะไรก็ต้องเพราะแบบ คือไม่เป็นเพราะว่าแบบเห็นไหมอันนี้มันคือแบบบุพบทไงเหมือน in on at อย่างเงี้ย พวกเนี้ยมันจะบวกด้วยคำนะคะ เนี่ยบวกคำ คำก็คือคำนามหรือ verb ที่เติม ing นะคะ I failed the exam คราวนี้พี่นุ้ยก็จะใส่ as a result of as a result of อันนี้คือเพราะว่านะคะ บวกสาเหตุและสาเหตุนั้นต้องเป็นคำ พี่นุ้ยก็ใส่เลยว่าความขี้เกียจของฉัน คราวนี้อ่ะคำว่าความขี้เกียจเราก็ต้องแบบผันคำว่า lazy เนี่ยให้เป็นคำนามนิดนึง เราก็จะรู้ว่า เอ้ยมันคือคำว่า laziness ประมาณนี้นะคะตัวนี้ก็มีความสำคัญกับต่อไปน้องจะไปเขียนไปสร้างประโยคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องจับเซตประมาณนี้ไว้เนื่องจากว่าพวกคำเชื่อมพวกนี้นะคะ มันแสดงถึงความเป็นเหตุเป็นผลของความคิดของเรานะ แล้วก็โดยไอเดียต่างๆเนี่ยมันก็จะแบบว่าการต่อกันเนี่ยมันก็ย่อมมีความสัมพันธ์กันแบบใดแบบหนึ่ง ซึ่งถ้าเป็น as a result นะคะ ความสัมพันธ์มันก็คือดังนั้นมันก็จะบอกผลนะคะ ในขณะที่ as a result of ความสัมพันธ์ของมันก็คือการบอกสาเหตุ แต่สาเหตุนั้นจะต้องเป็นคำด้วยนะคะทุกคน